คำเตือนนะคะ ใครที่ศัลยกรรมมาจนหน้าสวยหน้าเปลี่ยนหน้าไม่ตรงปก เวลาจะไปทำบัตรประชาชนใหม่ ต้องพกพยานไปด้วย ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการแชร์ภาพป้ายประกาศหน้าจุดบริการทำบัตรประชาชนแห่งหนึ่ง ที่ทำเอาหลายคนนะคะ ที่เพิ่งไปอัพสวยอัพหน้ามานะคะ ก็ต้องกับชะงักเลยแหละพอเห็นข้อความนี้ ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนไปติดต่อราชการนะคะ เพราะว่าข้อความบนกระดาษที่ติดไว้หน้ากระจกนั้นนะคะ ระบุถึงเงื่อนไขสำหรับผู้ที่มาติดต่อทำบัตรประชาชนไว้อย่างชัดเจนนะคะ บอกว่าการทำบัตรประชาชนบุคคลที่ผ่านการศัลยกรรม หรือเพศสภาพกับใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลต้องมีบุคคลรับรองหนึ่งคน อย่างเช่น หน้าแอดมินมิซัมบี้หน้าเก่าก็จะเป็นอุอุนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปทำหน้าใหม่มาอัพซีรีส์ใหม่มาจนมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ฉันก็จะต้องมีญาติพี่น้องนะคะ มารับรองให้ด้วย หรือบางคนเป็นนายนะคะ รูปเป็นตอนเป็นเด็กชายอายุ สิบห้า ปี แล้วจะไปทำบัตรประชาชนใหม่ แต่ว่าตอนนี้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเอาบุคคลที่เป็นญาตินะคะ มารับรองด้วย สาเหตุที่มีประกาศเช่นนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเกิดจากระบบฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ในปัจจุบันนะคะ มีการใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้า หรือว่า face recognition นะคะ เพื่อยืนยันตัวตน แต่ว่าสำหรับคนที่ไปทำศัลยกรรมหน้ามาใหม่นะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์อัตลักษณ์ทางเพศ อะไรเงี้ยจนแบบมันแตกต่างจากภาพเดิมในระบบในฐานข้อมูลอะไรเงี้ยจนมันแบบ มันดูไม่ออกอะไรเงี้ย เออ ระบบมันอาจจะไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ หรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ จะไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า จึงจำเป็นต้องใช้บุคคลรับรองหรือว่าพยานนั่นเอง เพื่อมายืนยันเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ หลังจากภาพนี้นะคะ ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคักเลย บางส่วนมองว่ามันเป็นเรื่องตลกในทำนองประมาณแบบว่า เฮ้ยไปทำหน้ามาใหม่สวยจนแบบ เอ ไอ งงเลย ทำหน้ามาแพงหน้าเปลี่ยนจนรัฐจำไม่ได้ ในขณะที่บางส่วนก็มองว่านี่มันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากสำหรับผู้ที่วางแผนจะไปทำบัตรใหม่ จะได้เตรียมพาญาติหรือว่าคนรู้จักไปด้วยจะได้ไม่เสียเที่ยวคำแนะนำนะคะสำหรับคนที่จะไปทำบัตรใหม่สำหรับใครที่หน้าเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าหน้าไม่ตรงปกเออหน้าแบบไม่ตรงกับภาพเก่าอะไรเงี้ยหรือว่าสันจนหน้าเปลี่ยนไป ถ้าเกิดจะไปทำบัตรประชาชนใหม่แนะนำให้เตรียมพร้อมดังนี้อ่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีเปลี่ยนชื่อนามสกุลอะไรเงี้ยให้เอาไปด้วย หรือใบรับรองแพทย์นะคะ ในกรณีที่ศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าจน ไม่เหลือเขาเดิมอะไรอย่างเงี้ยให้เอาใบรับรองแพทย์ที่ไปศัลยกรรมหน้าเนี่ยเอาไปด้วย และอย่าลืมอย่าลืมนะคะกูอย่าลืมพาคนไปรับรองด้วยหนึ่งคน และแนะนำเลยนะว่าให้เป็นญาติพี่น้องค่ะ เพราะว่าเอ่อจะสามารถยืนยันตัวเอง ยังไงเดียเออถ้าสมมุติว่าเอาใครก็ได้มาอะไรเงี้ยมันคือมันใครก็ได้มันติต่างไงเราต้องเอาคนที่เป็นญาติพี่น้องเนี่ยกับบัตรประชาชนเนี่ยไอ้ที่หน้าเราเปลี่ยนเนี่ยมาด้วย อย่างพี่ซอมบี้ไปทำมาล่าสุดนะสสำนักงานเขตดินแดง สามคนสี่คนหุ่มกัวสันเด้ <laughs> เขาบอกว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะมาก แต่ยังดีนะคะ ที่ไฝยังมีอยู่ที่เดิมแล้วฟันก็ยังซี่ใหญ่เหมือนเดิมโหนกยังใหญ่เหมือนเดิม อาจจะมีจมูกนะคะ ที่แหลมขึ้นมาหน่อยนึงหน้าผากก็ยังกว้างเหมือนเดิมเขาก็เลยอ๋อโอเค ไม่ต้องเอาญาติมาก็ได้ ตอนแรกเขาให้เอาญาติไปยืนยันด้วยค่ะ เพราะหน้าเปลี่ยนเกิน